มานะครับ ก็ได้ไปทั้งหมด 5 เพลงนะครับ 5 เพลง 5 เพลงนี้หลังจากวันนี้นะครับแม่ๆสามารถเอาไปต่อยอดได้ หรืออยู่ที่บ้านก็สามารถเปิดเพลงเต้นได้นะครับ สเต็ปมันไม่มีตายตัวนะครับ อาจจะเอาขาสเต็ปนี้ไปใส่กับเพลงเพลงนี้ที่รู้สึกว่าเราชอบ หรือจะคิดมือขึ้นมาใหม่ โดยที่ ไม่ใช้ท่านี้ก็ได้นะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูกเลยนะครับผม สามารถเอาไปต่อยอดได้ในอนาคตเผื่อ สมมตินะครับเผื่ออาจจะได้ใช้นะครับ อาจจะได้ใช้ก็ แม่ก็มีพื้นฐานติดตัวกันไปแล้วนะครับผม แล้วก็ <coughs> นะครับสำหรับ 5 เพลง 5 เพลงที่ต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวจะทวนเพลงที่ 5 อย่างช้าๆก่อน เพราะว่าเหมือนครั้งที่แล้ว หลายๆคนก็ไม่ได้มานะครับ เพราะฝนตก นะครับ สำหรับเพลงที่ 5 นะครับ เพลงกลับมาทำไมนะครับสเต็ปขาจะคล้ายๆคล้ายๆกับเพลง สาวแหล่บ้านนานะครับ สาวแหล่บ้านนาที่มีย่ำย่ำย่ำแล้วก็กระทุ้งส้น แล้วก็กระทุ้งหลังจะคล้ายๆกันจะเปลี่ยนช่วงท้ายนิดหนึ่ง แต่ว่ามือสเต็ปการใช้มือจะเหมือนกับเพลง อย่าจบแค่พบหน้า นะครับ ที่จะมีมือชกกับมือต่อยแล้วก็ตบมือ นะครับ จะมีอยู่ 3 ท่านี้ เพราะว่าไม่อยากเอาท่าใหม่เดี๋ยวสับสน เพราะว่าผมเองยังสับสนเลยครับ <laughs> อ่ะลองดูนะครับ ลองดูไปก่อนช้าๆนะครับ ช่วงแรกจะเป็น intro เพลง เราจะโยกซ้ายโยกขวากัน ดูตามครูฝ้ายนะครับทำตามได้เลยนะครับ ขวา ซ้าย ขวา ครับผม แล้วก็จะช่วงเนื้อร้องเนื้อร้องขึ้นใช่ไหมครูฝ้ายเนื้อร้องขึ้นเราจะเริ่มย่ำนะครับ ย่ำขวาแล้ว แตะเลย <laughs> นะครับ แล้วสมมติ เดี๋ยวจะแตะหนึ่งผมจะนับ 1 2 3 4 นะครับ แต่ว่าในจังหวะแรกอ่ะเราจะหน่วงจังหวะนิดนึงเป็น 2 3 4แล้วต่อไปครั้งต่อไปก็ย่ำเรื่อยๆ เหมือนสาวแหล่บ้านนาเลยครับ อ่ะนะครับ พร้อมครับ <coughs> ลองย่ำเท้าดูก่อน นะ5 6 7 8 ครับ 1 2 3 แตะ ไปครับ ซ้ายขวา 3 4 วางแตะหน้า แตะข้าง ตีเข่า วางแตะหน้า แตะข้างแล้วตีเข่า ได้ไหมครับ ขามันจะไม่หยุดเลยนะครับอีกทีนึงครับ อีกทีหนึ่งนะครับ พร้อมครับ 5 6 7 8 1 2 3 แตะ 3แตะ1 6 7แตะไปแตะแตะตีวางแตะแตะตี ได้ไหมครับ แตะ 2 7แตะไปแตะแตะตีวางแตะแตะตี1 2 3แตะ5 6 7แตะวางแตะแตะตี แตะแตะตี ได้ไหมครับแต่ว่าพอเข้ากับจังหวะเพลงมันจะค่อนข้างไวนิดนึงนะครับ แตะหน้าแตะตรงข้างหน้าเราเลยนะครับแล้วก็แตะตรงข้างๆเราแล้วตีเข่าขึ้นมา นะครับแค่นั้นเองแล้วก็เพลงนี้จะใช้การหมุนขวานะครับปกติเราจะหมุนไปด้านซ้ายเสมอนะครับเพลงนี้เราจะหมุนขวาลองดูไหมครับ4ทิศ1รอบนะครับ พร้อมครับ5 6 7ไป1 2 3แตะ5 6 7แตะว่างแตะแตะตีว่างแตะแตะหมุน1 2 3แล้วแตะ5 6 7แตะไปว่างแตะแตะตี แตะแตะตี1 2 3แล้วแตะ5 6 7แตะว่างแตะแตะตีว่างหน้าข้างตี1 2 3แตะ6 7แตะไปหน้าข้างตี หน้าข้างตี1 2 3แตะ แตะไปแตะแตะตี แตะแตะตีได้ไหมครับ <laughs> พอได้ไหมครับ อ๋อพอแขนมาแล้ว <coughs> ไม่หยุด จะเป็นท่าเดียวเลยนะครับ ก็พอเราจะเป็นท่าฟรีอย่างเมื่อกี้ครับ1รอบ1รอบคือไม่ใส่มือไม่ใส่อะไรเลยนะครับพอกลับมาหน้านี้แล้วเราก็ถึงจะชกนะครับชกไป4รอบ แล้วก็กลับมาชูมือ4รอบแล้วก็ตบมือ4รอบ นะครับ ถ้าชกมันก็จะชกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับ1 2 3แตะ5ชก แตะวางแตะแตะตี แตะแตะตี นะครับมือมันจะไม่หยุดเลยนะครับ ลองดูไหมครับลองดูอีกทีหนึ่งครับช้าๆเดี๋ยวค่อยเข้าเพลงนะครับ พร้อมครับ5 6 7ไป1 2 3แตะ6 7แตะ หน้าข้างตีเข่า หน้าข้างตี1 2 3แตะ5 6 7แตะไปแตะแตะตี แตะแตะหมุน1 2 3แตะ5 6 7แตะว่างแตะแตะตี แตะแตะตี1 2 3แล้วแตะ5 6 7แตะไปแตะแตะตี แตะแตะตีออกมือนะครับ2 3แตะ5 7แตะไปแตะแตะตี แตะแตะหมุน1 2 3แตะ5 6 7แตะ แตะแตะตี แตะแตะตี1 2 3ชก5ชก ชก แตะแตะตี แตะแตะตี1 2 3แตะ5 6 7ไป แตะแตะตี แตะแตะตีชูมือ3แตะ5 6 7แตะว่างแตะแตะตี แตะแตะตี แตะแตะตีแตะแตะตี1 2 3แตะ5 6 7แล้วแตะ แตะแตะตี แตะแตะหมุน1 2 3แตะ5 6 7แตะ แตะแตะตี หน้าข้างตี1 2ตบมือ5 6 7ไปแตะแตะตบ แตะแตะตบ1 2 3ตบ ไปแตะแตะตบ แตะแตะหมุน1 2 3ตบ5 6 7ไปแตะแตะตบ แตะแตะหมุน1 2 3 5 6 7เนี่ยแตะตบ แตะแตะตบ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเข้ากับเพลงแล้วมันจะหนักยิ่งกว่านี้อีก <laughs> นะครับตอนแรกเป็นเพลงไวกว่านี้เราลดลงมาแล้วลด speed มันลงมาแล้วเปลี่ยนเพลงแล้วก็ ไม่เป็นไรครับ เพลงนี้ก็ เอาไว้ให้แม่ฝึกซ้อมกันก็ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยว เป็นอาทิตย์หน้าแม่ก็มากันปกติอยู่แล้วใช่ไหมครับก็อันนั้นครับเอาไว้ฝึกซ้อมกันได้นะครับ <laughs> วอร์มกันสักรอบไหมครับ5เพลงรวดเลยสักหนึ่งรอบ สักเพลงไหน อ๋อโอเคขอเอาเพลงใหม่นี้ขอลองเข้าเพลงหนึ่งรอบนะครับผม นะครับกลับมาทำไม <laughs> ได้แค่นี้แหละครับ เพลงได้ไหมครับ ขอเริ่มใหม่อีกทีนะ ไป S S S แตะขาตรงมาทำไมให้อายบ้านนานะครับ เตรียมตัว
มาทำไมให้อายบ้านนาเรานวลน้อง
แตะ แตะไปแตะแตะตี
ไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลา นี่นะไปกับหนุ่มเมืองหลวงทิ้งคนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วง
แตะ 1 2 3 แตะไปแตะแตะตีแตะแตะตี1 2 3 แตะ
สวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าทิ้งเที่ยวข้างไทยไปเมื่อเดือนเก้า ช่างสุขสกาวกลับมา
แตะ ตี
ทำไม
เตรียมตัวไป
คงจะโดนเขาทิ้งไป
ชก
หรือไงเจ้าถึงเดินหน้าเศร้า
ชก ชก ชก
อา
ชก
ย
ชก
นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉันจำได้ไหมเป็นคุณนายกี่วัน
แตะ
ช่างน่าสงสาร
แตะไปแตะแตะตีแตะแตะตี
เสียนี่ก็ไรเราโอ้ยทำเป็นเศร้า ให้เราเอาใจ น้ำตาที่ไหลใครก็รู้ด
ตี
ี
ชูมือ
ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวย หาคนร่ำรวยก็อาจจะมี ที่นี้ไม่มีความหมาย คืนอยู่ไปจะเป็นของฟรีขอบใจสุดซึ้งที่คิดถึงพี่ขอให้โชคดีโทษทีนะพี่ไม่ว่า
แตะ ไป โอเค
มาทำไมให้อายบ้านนาเรานวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลา
เดี๋ยวกลับท่าเดิมนะครับท่าชกท่าเดิมนะครับ
นี่นะ ไปกับหนุ่มเมืองหลวงทิ้งคนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วงมันเจ็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าทิ้งเที่ยวข้างไทยไปเมื่อเดือนเก้า ช่างสุดสกาวกลับมา ทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไป
แตะแตะตี
หรือไงจ้า
แตะแตะตี
ถึงเดินหน้าเศร้าหมดอาย นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉันจำได้ไหมเป็นคุณนายกี่วันช่างน่าสงสารเส้นนี้กระไรเอาเอ้ยทำเป็นเศร้าให้เราเอาใจน้ำตาพี่ไหลใครก็รู้ดี
แตะ แตะ
ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวย
แตะแตะ
หาคนร่ำรวยก็อาจจะมี ที่นี้ไม่มีความหมาย คืนอยู่ไปจะเป็นของฟรีขอบใจสุดซึ้งที่คิดถึงพี่ขอให้โชคดีโทษทีนะพี่ไม่วาง
<laughs> เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มมาแล้ว <laughs> พอได้ไหมครับพอได้ไหม พอได้นะครับเดี๋ยวทำเรื่อยๆก็ชินเดี๋ยวสนุกเองนะครับ โอเคครับ
ก้มนะคะ ค่อยๆเงย สะบัดข้อมือ เยี่ยมค่ะ อย่าลืมย่อนะคะ
ไป
เหมือนใจฮักต้องหมดฟ้าโดนบันดาลสงครามฟังของมาเจอ หนุ่มเขมราชฝากตัวหัวใจให้เธอเด้อจากฟ้าเมือง
ก้าวชิดก้าวเตะ
ลาว
ก้าวชิดก้าวเตะก้าวชิดก้าวเตะ
หรือมนต์พญานาคชักพาให้มาใกล้อบอุ่นใจสองเรา คงเป็นพยานใจฮักได้บ่มีเท่าฮักสาวลาวแก้มแดง
สวยงามครับ
อยากขอพรเจ้าปู่ตาผูกแขนข
หมุนแล้วค่ะ
กราบพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อแห่งวัดปากแสง สาธุเด้อให้ลูกหลานอยู่ดีมีแฮง เบิ่งแยงด้วยใจศรัทธา
เตรียมตัวไป
ใจฮักต้องหมดฟ้าดลบันดาลให้ได้มาพบสบตา ฮักจริงบ่เว้าเล่น
เรียนเชิญท่านรองคณารัตน์ด้านหน้านะคะ
วิวาทา ฮักกันเด้อน้องเด้อฮักกันเด้อน้องเด้อฮักกันเด้อน้องเด้อ
ย่อชิดย่อ ย่อยืดย่อ
ดีค่ะ ไม่ตบไม่ปรบมือแล้วค่ะ เรียก ป่ะ
กราบขอพรจากปู่ตาผู้แขวนคอมือ กราบพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อแห่งวัดปากแสง สาธุเด้อ ให้ลูกหลานอยู่ดีมีแฮง เบิ่งแยงด้วยใจศรัทธา เหมือนใจฮักต้องหมดฟ้าดลบันดาลให้ได้มาพบสบตา ฮักจริงบ่เว้าเล่นฮักตั้งแต่เห็นหน้าหวังวิวาทา ฮักกันเด้อน้องเด้อฮักกันเด้อน้องเด้อฮักกันเด้อน้องเด้อ
โอเคนิ่งไว้นะคะ เตรียมต่อไปเลยค่ะ ย่ำเท้าค่ะ
ซ้าย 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 เตรียมตัว เออ
พี่ชายเอ๋ย บุญน้องบอกเคยถูกความฮักจริงหาเจอ เมื่อได้มาพบอายได้ส่งจดหมายผ่านสายตาเธอ
แม่จะชอยหน่อยครับ
มาขอเสนอ คือทางไม่ไกลคิดหลายแท้น้อง แม่นอยู่บ่
ไป
คือเว้า ตัวให้ผู้สาวหลงมนต์จักคนแล้วน้อง อ่อนแต่ยังพอหน้า บ่ห่างสายตาบ่หามใจต่อหากที่อ้ายขอของใจว่างพอรับรองเจ้า ได้ ย่านมาตีแถลงลมเป็นลมบ่มีฝนย่านแต่คนบ่จริงใจ ย่านมาตีแถลงเบาโสดชั่วคราวอย่างแผนเพลอย่านได้เจอคนหลายใจ
ยิ้มหน่อยเนี่ยวันสุดท้ายแล้ว
ก็บ่เป็นหยัง
ดีใจกันไหมนี่น่ะ
แค่มองตาก็ถือว่าได้
แล้วก็โมโหใครมา
ไกลแต่ถ้าพอได้
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยความหมายยิ้มหน่อย
อย่าให้จบ แค่พบหน้า กัน
เดี๋ยวพาไปทำน้ำยาขนมจีน ดี วันนี้ถือว่าเป็นวันสอบนะฮะวันนี้ สอบปลายภาคแล้ว
ใจน้องบอกเคย
สวยงามฮะ
รู้สึกดี
วันนี้
กับใครมาตั้งนา
อดีตผู้ใหญ่สมหวังไลฟ์สดด้วยลง YouTube หลายคนดูเยอะแล้วนะครับผู้ใหญ่เนาะ
น อยากสิรู้ เวลา
มีเทศบาลอื่นโทรมาติดต่อแล้วนะฮะอยากเอาโครงการไปทำนะฮะ
มีค่าสำคัญ บอกคำว่า ฮัก ได้มา เท่าใด
ดีเยี่ยม ฮึด ประมาหายใจทางปากเราเก็บอารมณ์หน่อยให้เก็บอาการหน่อย พี่หน่อยอย่าเตะรถดับเพลิงนะฮะ ดี เยี่ยมถอยถอยถอย สวยงามฮะ
ย่านมาตีแถลงลมเป็นลมบ่มีฝนย่านแต่คนบ่จริงใจ
เดี๋ยวเสร็จวันนี้พรุ่งนี้เอารถ สองแถวใหญ่มารับเลย ตอนนี้ช่วยกันแบกกระสอบทรายนะครับน้ำท่วมอุดร
ย่านมาตีแถลงเบาโสดชั่วคราวอย่างแผนพลังย่านได้เจอคนหลายใจ
ดี แข็งแรงแล้ว
ก็บ่เป็นหยัง
สวยงามมากฮะ
แค่มองตาก็ถือว่าได้ไกลแต่ถ้าพอได้
ชุบ ชุบ
อย่าให้จบแค่พบหน้า กัน โอ้ได้พี่ชายเอ๋
โอ้โหสวยงาม
ย ใจ น้องบอก
เด็กไม่เคยพบเคยเห็น
รู้สึกดีกับไผมาตั้งนาน อยากสิฮู้เด้ว่า ที่ได้เบิ่งตาเวลาสั้นๆมีค่าสำคัญต่อคำว่าฮักไปมากเท่าใด
ดีฮะ
บ่อยากให้ไผ สองเฮาคงพบแค่พบหน้า กัน
ย่อด้วยนะครับสวยงามฮะ
จบแล้วเซิร์งเอาเลยนะครับ อ้าวเซิร์งหน่อย
มา เตรียม
ขอส่งเสียงด้วยนะครับรอบนี้
โอ้ย เสียงมาแล้วเมื่อกี้นี่
เฮ้เฮ้
ขอเสียง สาวแร่โคกกวนหน่อยเร็ว เอาเสียงมาแค่เนี้ย
เตรียมตัว
ขออีกที
ไป
โอ้ย
เชเฮ้ เช
ท่าเขาเลยท่านี้ เฮ้ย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  จ้ะ ยิ้มด้วยยิ้มด้วย
ได้มาพบคนงาม
ไป
ชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญ
ขอเสียงหน่อยเร็
พบงาม
ว
ป่า สา
โอ้
มคี
ย ยังเราให้โอกาสอีกหนึ่งครั้งไป
โอ้สาวแหล่บ้านนา เจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญของเป่งสีอายขอฝากหักน้องจากไมตรีโปรดสงสารปานี
เอวมาเอวมา S S S
และเห็น
ไป
ใจ ให้นี่จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความหักให้สดใส
ชั่ว เฮ้อ เฮ้อ ชั่ว
ย่านแต่น้องคนดี
ชั่ว เอ้ย
บ่เห็นใจ
ว้า
ที่ว่าอายากจน คนบ่
หิวอะไรกันหิวอะไร หิวหิว
อายจะหาเงินทอง
เฮ้อ
ไปขอแต่ง
เฮ้
กระดองแพงอายพร้อมจะไปขอให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น
ปรบมือ
วันวิวาห์
เชื่อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 รอ
ไม่หมุนไม่หมุนนะครับ
เฮ้ยจะ
ได้มาพบคนงาม
ไป
คือสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้น
สะโพกมาดากมาดากมา
สุขสำราญ
เชื่อ
พบในงานผ้าป่า
อ่ะ
สามัคคี
โดนใครบังคับมากันโอ้
โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญ
เฮ้ย เฮ้ย
หอมเปล่งสีอายเขาฝากหักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปานี และเห็นใจ
ให้นี่จากบ้านนา มาหาน้องฟังประคองความหาให้สดใส
ชั่ว
ย่านแต่น้องคนดี
อ่ะขอเสียงหน่อยเลย
บ่เห็นใจ ที่พี่อายยากจน
ปลดปล่อยออกมาปลดปล่อยออกมา
คนบ
ถึงสามีจะด่าจะว่าก็เก็บไว้ในใจ
่มี
เฮ้ย
อายจะหาเงินทองไปขอแต่งกระดองอายพอ
ชุบ ฮึด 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 ฮึดมา
จะไปขอ ให้น้องคนดี ตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น
โอ้ยอย่างงามเลยเฮ้ย
ว่า
เกิดมาไม่เคยพบเคยเห็น เด็กอนุบาลโรงเรียนโคกกวดยังสู้ไม่ได้นะเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่ะ ชั่ว เฮ้ย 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 เฮ้ย
พอนะคะ ไม่หมุนนะคะ ไม่เคยพบเคยเห็นจริงๆนะคะ เด็กอนุบาลก็ไม่เคยเห็นใช่ไหมแต่ยังไงคะนี่วันสุดท้ายแล้ว ลูกชายหนูจะได้ลูกสะใภ้ไหมคะ ว่าไงหมู